สบายดีเด้อโดย <laughs> อ่ะเอ้ากระตุกบ่นะป้าสบายดีก็เอาสบายดีกันไว้ เออ จำเพิ่นบ่ได้ได้นี่นะงามกว่าเก่าเอ้าติดไม้เนี่ยหน้าขาวหน้าใสกันเนาะนี่เนาะ
บ่งามบ่โอ้ย
บ่บ่ได้จื้อจะได้เมื่อกี้นี่นะ
อืม
ตา
แม่นบ่อยากถามบ่จัก
บ่ แนมแนมมาใส่พี่เด้
แม่นบ่อยากถามบ่จัก
อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุสู่คน เบิดสมองสบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยนะทางผสมมาพบมาพ้อกับช่องบาเทมานี่เนาะ อ่าบาเทก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาที่บ้านลุงวังพี่น้องเอ้ย ลงมาอัปเดตเฮือนซ่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าไป ฮอดขั้นใดขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้บาเทก็ลงมาค่ำอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้เสียงตะเวน รับฟ้าเลย โอ้เห็นนางสำราบอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่า อ่า มีหมู่มีเพื่อนมาช่วยแล้วบ่หรือว่าแนวใดพี่น้อย ปะเดี๋ยวจะเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ โดย โอ้นี่ มื้อนี้บ่ได้ใส่ไมค์พี่น้อยอ่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง โอ้ อ่าสบายดีเด้อน้องน้อยเนาะ
เออสบายดีลุงน้อยก็
โดยมื้อนี้
ไปเล่าผูกแขนลุงน้อยก็ เราเว้าจัดนั่นแหละอืมแม่นละเพิ่นได้ซอยไปแล้วสองแสนแล้วถึงค่าเบรกเราบ่ได้มาอืม
กินนี่บ่ อ๋อ สองแสน แล้วซอยมื้อกินนี่บ่
โดย
อ๋อโดยโดยอันนั้นได้สาอันทางอันพุ่นเด้บอกเพิ่นแล้ว
บอกแล้วบ่บุญเบานะก็บอกเป่าเอื้อมก็บอกแล้ว
อืมได้ไอเสียงกำลังมาเมื่อกี้นี่ไปบอกเพิ่นแล้วบ่
อืม
ไปหาเพิ่นแล้วแล้ว โอ้ผมเพิ่นมาฮะ หาเอาไว้ ไปมาลำหลังเจ้าก็บอกลำหลังเด้อ นะพี่น้อย ป้าสบายดีเด้อสู่ทุกคน <laughs> มาซอยลุงอันวังบ่
เจ้าเจ้า
อ๋อผู้พี่น้อยเนาะตั้งเสาแล้วเรียบร้อย ฮะแต่ยังบ่มีไม้พี่น้อย มาค่ำมื้อนี้ก็ได้
โอ้ย
โอ้ ยังใบยังซะนี่ สมุดบัญชีบ่
ใบ เนาะ
<laughs> อ่ะสบายดีมั้งวัง
สบายดี
โดย ตั้งแล้วนี่เนาะ
เจ้าตั้งเลย
เท่งแล้วบ่ไอ้เจ้าบ่เป็นเป็นช่างนะ
อ๋อมีแต่มื้ออื่นจะมีให้เพิ่น
เออกับวันนี้เลยเนาะ
เออ เออโดยโดย
อื
มื้ออื่นนี่ก็แล้วนะถ้ามีใหม่น่ะ
ม โดยโดย
มันมีใหม่แล้วก็
เดี๋ยวเฮาสิอันออกไปอันอันนั้นมาให้
จ้ะจ้ะ
ฝากความหวังไว้นำเพิ่นสองคนพี่น้องเนาะ
อืม
<laughs> คันซะเราผู้เดียวนี่บ่ได้อีหลี
ว่ามันมันมันผู้จับผู้ช่วยเด้
แม่นๆเราอีหยังเราก็บ่ฮู้เลยนะ
อืม มันเถอะ
กับเฮาก็ คือว่าเอาแหละ จับได้ก็ดำนิดหน่อยเนาะ
แม่นลางเทื่อผู้เฮ็ดบ่เป็นก็มี
แม่นแม่น
มันก็สิมันก็สิช้าล้าไปอีกถ้าผู้เฮ็ดบ่เป็นน่ะ
แม่น แม่น
มันก็อืม
มีแต่ให้ อ้ายแล้วกับลุงเพิ่นนี่แหละมาช่วยเบิ่งช่วยนั่นผู้เคยเฮ็ดว่าซั่นซะ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามนี้เนาะ
ใช้ชะอันพวกไม้สังกะสีจดแล้วบ่ลุง
อันจดแล้วนี่ดิ
บ่นี่บ่
จ้ะ
มีหยังแน่น่ะเบิ่งดูหะ
นี่แหละ
ใช้
ดอกเนี่ย
อ่านดูอ่านดู
อ่านเบิ่งมานี่
อ่านบ่ ไม้สี่แปด
จักโต
อัน
หกโต
สิบหกตัว
สิบหก
เออ
ลูกโต
โดย
เออ
แฟนปู ตัวนี้เหรอ
แม่นแม่น
เออแผ่นปู
เศร้าห้า
สองห้าแผ่น
แฟน
แผ่นเออ
สังกะสี
สิบสองฟุต
สิบสองฟุต
เออ
สิบแผ่น
สิบแผ่น
เออ
ตะปู ตะปูยังตะปูเป็ดบ่
เดี๋ยวจะปูแปด
ตะปูแปด
แม่นบ่ลุง
เออ
ตะปูเป็ดสองโลเนาะ
สองโล
ตะปูสิบอีก
ตะปูสิบหนึ่งโล
หนึ่งโล ตะปูหก
ตะปูหกหนึ่งโล
โล
ตะปูตอก
มีจังนี่
ตะปูตอกสังกะสี
ผู้สองส
อ๋อสังกะสี
ตอกสังกะสี
ี
อืม
สองโล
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 อ๋อบ่หลายโพดบ่สองโล
เออ
อืมพอดี
จังหวะ
โบราณ
หลายโพดหลายโพด ประมาณโลหนึ่งนี่แหละ โลหนึ่งพอดี สองโลมันหน่อยได้มันหน่อยเออมันน้อยแบบนี้มันหลายเด้
ว่า มันดอกน้อยได้ตัวนี้
แม่นแม่นมันสิหลาย
เอาเอาโลนึง
เอาโลหนึ่งเนาะคำบ่พอก็ไปซื้อเอานอกนี่ก็ได้
อืม โดย
บ่ได้ไกลได้หยังดอก
โดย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 
อืม
นี่ไปสูง
ดอกก็ว่าหลาย
มื้อนี้เอาหลานมานี่เนาะเฒ่านี่เนาะเอ
ไปเล่น อืม
อตัว
เพราะว่ามันตะปูตัวนี้มันดอกน้อย
แม่นแม่น
โลนึงได้บักหลายเด้
แม่นแม่น
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งหาลงมาเดี๋ยวเฮาสิไปสั่งมาให้
จ้ะ
อ่านี่พี่น้องรายการเพิ่นจดได้เรียบร้อย
ดีใจเลยบ่
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะแล้วบ่นี่อ้าย ไผเป็นผู้ไล่เจ้าบ่
เออไล่น้ำกันนี่ล่ะ
นำกัน
อืม
<laughs> เอาชัวร์ๆได้มันจังบ่ได้ส่งหลายเทื่อ
อืมแม่น
เออ
ชัวร์แล้วเนาะ
ตัวอะไร
เออชัวร์ก็ชัวร์
นี่ตู
<laughs> เดี๋ยวสิไปสั่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้เฮาไปสั่งก่อนเด้อเด้อ
เจ้า
โดย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาพอดีอยู่อ่าที่แหละ ในตัวเมืองสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยอ่าหิมทางนี่เลย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เดี๋ยวเราสิเข้าไปสั่งไม้นำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่านี่แหละ ไม้ทางลูกวางเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิเข้าไปหามันก่อนมีเพื่อนบ่เนาะ เห็นแต่เสื้อผ้าโอ้ตะ ขายไม้ยังบ่พอได้หรอว่าขายเสื้อผ้านำอีก บ่ธรรมดาเนาะ อ๋อ สบายดีเด้อโดย <laughs> อ่ะเอ้ากระตุกบ่อนนะป้าสบายดี
สบายดีอยู่แถวแถวมายังนอกไป
รอเอาสบายดีกันไว้ เออ
สบายดีนะแม่นางงาม
จำเพิ่นบ่ได้ได้นี่นะงามกว่าเก่าเอ้าติดไม้เนี่ย
ไปจังไดมาจังไดด้วยฮะ
เป็นจังได มานี่แหละนี่มาสั่งอันนี้นี่สั่งไม้ให้เพิ่น
สั่งไง
โดย หน้าขาวหน้าใสกันเนาะนี่เนาะ
บ่งามบ่โอ้ย
บ่บ่ได้จื้อจะได้เมื่อกี้นี่นะ
อืม
ตา
แม่นบ่อยากถามบ่จัก
บ่ แนมแนมมาใส่พี่แหละ
แม่นบ่อยากถามบ่จัก
เออมาซื้อเสื้อบ่
เพิ่นมา
มาลิ้นมาหับไอ้จอยเดี๋ยวหันไม้นี่ก็เลย
บ่ เอออ้าวอยู่แถวนี้จะบ่เฮือนเรานะ
มาลิ้นน้ำแวลิ้น แล้วขายไม้น้ำเฮียต้มนี่
ขายมาได้นี่เอ
แม่นแหละ
อ ก็เลยมาเลือกเสื้อบ่ เสื้อมีแต่ตัวงามเนาะ
มาเลือกเสือเส้นไว้ มาเลือกเสือเส้นไว้
เซ็นไว้โอ้เซ็นได้บ่นี่
ไม่
เฮาสิเซ็นนำก่อนเด้อจักหน่อย
เส้นไหม
<laughs>
เด้อเพลงเจ้าหม่วนเนาะ
เบิ่งแล้วบ่
เบิ่งแล้ว
เออโดย
เพิ่นเพิ่นว่าน้ำไหลว่าว่าเพลงเจ้าหาจมอยู่ว่าไปขายเครื่องน้ำเพิ่นนะว่าโอ้ยเพลงเพิ่นม่วนได้ว่ะจะเบิ่งแล้ว
บ่ <laughs>
เออพอแล้วร้านจะเปิดให้เบิ่งนะคอยหาเห็ดบ่เป็น
เออโดย
ได้แล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว
เดี๋ยวสิมีอีกสองผลงานเพลง
น่ะ
ตามๆมา
โดยโดย
<laughs> ผลงานแรกอาจสิบ่ม่วนปานใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยม่วนม่วน
ม่วนบ่โอ้ดีใจได้สิเนาะเห็นเพิ่นย้องนั่นนี่แหละ
ม่วน ม่วนอะไรได้ล่ะ
ไม่ยังไม่เซ็นตัวนี้วะ
อ่าแม่นไม่อ้ายเพิ่นอยู่บ่
อยู่ อยากได้เนี้ยนี่ปะ
อืม แม่นแม่นเดี๋ยวนี้แหล้วนี่มันค่ำเลย มันเผานั่น
โดย แตงเบิ่งดูให้
เบิ่งไหมล่ะ
รายการละ
บ่าวค่ะ
อ่า
ใส่เลยพอจ้า
ไม้สี่คูณแปด สิบแปดโต
เจ้ามา
สิบหกโต แม่น
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
<laughs>
ไปน้ำพอมาส่งไหมไว้ไว้
แป้นปูนสิบห้าแผ่น
แม่น
ไว้ลูกไว้ไว้
สังกะสีสิบสอง
อือแปดปูนี่
แป้นปูนี่พอบ่
จังหวะคือสิพ่ออยู่ดอก
บ่
อันพวกเหวียดได้มาเอาเท่า
เออ
สั่งไปให้ไปเลย
ให้ลุงวางอันนี้จักบ่
โอ้รักสิมะ
แม่นแม่น
อืม
ไว้ไว้ลูกไว้ไว้
โอ้ยพี่น้อย
ยังบ่แล้วสิบ่
ยัง
คือว่ามาสั่งเทื่อนึงแล้วบ่
ไปนับมึงลูกแป้นะลูก
<laughs> บ่แต่ก่อนน่ะสร้างให้ลุงน้อยเด้
อืม
เออลุงอันนั้นแล้วเขาไปจักสื่อแล้ว
แม่น ลุงน้อย
นี่สั่งถึงวัง
แม่นนี่ลุงวางเพื่อนลุงน้อยแหละ
เออแม่นละคนละคน
เป็นได้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ ปลอดภัยอยู่เนาะ <laughs> พี่น้องบ่ได้เห็นแล้วแต่โดนว่าสิเข้าไปหาอยู่แต่บ่อันนั้นบ่มีเวลา
ไปกับบางเทื่อบ่เจอนั่นแหละเนาะบางเทื่อบ่ได้พูด
เออ
ไปไสนะฮะ
รถเด้อรถเด้อ
มา
ออกไปได้ลูก
เจ้าขี่สั่งมาบ่เท
อืมเต้รถจักรหั่นดิ
อืมบ่เห็นรถมันบัง
<laughs>
นึกว่าขี่อันวิโก้วิโก้มาสิดอกแนวหารถใหญ่บ่เห็นก่อนวันนี้
หายโตมา <laughs>
มา
<laughs> บ่เห็นมาก่อนวันนี้
โดย
เห็นเรามา
มันบัง รถเพิ่นบัง
แม่น ไผใส่อยู่เรือนน้องโชคบ่
น้องโศกไปโรงเรียนไหน
เออโดย
เลิกแล้วสามีสามีเพิ่นย่างมาแต่โรงเรียน
สองกระเป๋าหั้นเด้เนาะใส่ว่าใหญ่ เงินคือสิหลาย
ว้ายบ่เว้าเลยหาใส่ก็ยังบ่มีเด้เนี่ยนะ
<laughs> บ่ <laughs> จักโมงใส่แล้วเลิกไอ้จ้อยนะ
ได้ผลมาแล้วจักหน่อยและห้าโมง
บ่ เออ ห้านนี่บ่เอื้อยนี่บ่
เด้หานต่อไปนะ
มองอ่านนั้นยืนนะ
เด้หานภูตัวภู
อื
แป้งมันหนักไหมอันแป้งรู้ลูกฮอดบ่สักสักแปดแผ่นบ่
ม เอา เท่าไหรก็น้องอ่ะนะ
สิบหก
สิบหก
เออสิบหกแผ่นเออฮอดอยู่ดอก
เฮ้ยบ่แม่นเช่าเช่าหาบ่เนาะเช่าหาแผ่น
สหา
ไปนับดูลูกในในในกล่อง
แม่น
เอาไหมอ่ะ
พอบ่
น่าจะพอบ่พอก็มาสั่งใหม่
เออเออนี่
นี่พี่น้อง
แปดสาม ไม่แป้นนี่นับ
ไม่แป้นก็ไม่สี่แปดได้ เอาพี่น้องไอ้น้องวัดโผล่พี่อ่า นี่ พออยู่บ่ไอ้ พออยู่ อืม หาเรื่องตมงามเลยเด้อ บ่ คักคักพี่น้อง
ไม่ได้แต่
อ่า ไม่สี่แปดในสิบห้าโต ย่อผู้เดียวเนาะ โอ้ เอา สายบุกสายบืนพี่น้อย สี่เพชรอันสี่เมตรเหรอวะไอ้นี่ สี่เมตรบ่เออพอดีแล้วซะเขาเทกถึกแล้ว อ่าปีสองหก
แตงจะแพ้แต่มึงนับ
สิบสอง สิบสอง โอ้ สหาแผ่น ตัวนี้คืออยากโคตรแท้ตัวนี้มันเป็นยังบ่
จะเพิ่นนับจะแพ้นี่แตงนับหมด
สหกเหรอวะ
แม่นบ่ คือแม่นสามสิบอยู่
บ่ อืม เอาเดี๋ยวใช้เป็นเขียนบินก่อนพี่น้องเอ้ย
เขียนบิลเลยนี่
ตื่นไหมเสือสิ่งนู่น
ยักษ์โตกับสิบ
อืม ไล่ให้มันถือเด้อ
สิบหกโตสิบแปดเออ เอาเขียนแม่ว่าว่าบินมาเขียน เออ
อ่ะนั่งตั้งก่อน
หกโต อืม
หนึ่งหกห้า
เออหกหา
กำลังเขียนบินพี่น้องเอ้ย
หกหาแล้วก็เบิ่ง คูณ สิบหกโตเนาะ
อืม
แม่น ไม่สิบแปดนะบ่
แม่
สิบห้าได้
สิบห้าบ่
แม่นสิบห้า
เอ้าผู้เขียนเนี่ยสิบหก
สิบหกบ่เอาสิบหกใส่เลยสิบหกเลย
นี่นี่
สิบหก
เออสิบหกไปนี่
ใส่สิบหก
ล้านสี่สิบพันลูกหนึ่งศูนย์ศูนย์ มันก็ล้านสี่แสนแหละสี่บัดนี้เออบ่ทำมาแม่ผู้เป็นหนังสือ
พัน
โอ้ย
พัน
บัดนี้แม่แป้น
เขียนสองจุดห้าคูณสาม
เออ
สิบสี่เมตร
ได้โตเลยตุกเสือนะ
ยัง
ยังยังยังมาถึงใจติ
ใจหลายตัวอยู่อยู่ถึงว่า
บ่
สองจุดห้าคูณสามคูณ
สี่เมตร
เดี๋ยว
อ่า
สักมือ
สาวสาวตัวใด
โซหา
สาวหาบ่
มา
เออสาวหาเป็น
ราคาเจ็ดสิบ
เจ็ดคูณสาวหาเจ็ดแผ่นหนึ่งเจ็ดสิบลูก
เจ็บแล้ว น่าให้เห็นเลย มาสิเฮ็ดเอดิ
เอาเป็นเท่าใดเด้เนาะ ไล่แล้วเหรอบ่
เป็น สองล้านเจ็ดแสนเก้าสิบพัน
อ๋อมี
มีแต่สองอย่างเนาะ
มีส่วนลดอยู่บ่
ส่วนรุดบ่
ลดให้แหน่ลูกค้าประจำ
ดู
<laughs> เจ็ดแสนจ้ะละสองล้านเจ็ดแสนนะ
บ้าจะให้รุดหลายกว่าละเอาห้าสิบไป
อ๋อยังสิมาซอยอีกเด้อนี่ แล้วก็
เอาห้าเอาห้าสิบไปรุดสี่สิบ
ลดสี่สิบบ่เออเอาสไลด์เอานี่
โดย
เออบ้านเสร็จเด้อ
สามล้านเด้อนี่เด้อ
โอ้สามล้านบ่นี่
แม่น
สามล้านกับสิถอดให้เจ้า
พอเท่าใด
เอ้า
ก็ได้ บวกลบคูณหารก่อนบนตั้งมา
ฝนนะฝนลูกยังออกมาแม่
ขออนุญาตมันผิด
อีกเลยนะ
สองเจ็ด เก้าเนาะ
แม่น
สองสาม เอาออกไปเลยเงินสามล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านลบ
อ่า
สอง
เดี๋ยวพี่น้อย
สองเจ็ดห้าปะนี้เนาะ
แม่นแม่น
อ่า สองสาม
สองล้านเจ็ดแสนเก้าสิบหน่อย
ค่อยเอาให้คืนหาสองแสนห้า
แม่นบ่
โดย
สามแสนมาจ้ะ
<laughs> ว่าลูกสี่สิบสิบแล้วเก้าสิบได้ดิ
<laughs>
เออ
ว่าหยอกสิได้เนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
เป็นคนมักว่าหยอกสิได้ยานถือสาได้
โดย ทุกอันละมาตะบิดฮะ เขาบ่ได้เห็นหน้าแล้วเนาะแน่นะฮะ
เห็นแต่ในนะว่าคลิปว่า
ได้ยินแต่เสียง
บ่ เพราะ
บัดนี้รถ
ไปก่อนแล้วก็
มาฟัง
บ่ผู้ดีออกก่อนแล้วออกก่อนแล้วถ่ายคลิปบ่
เออ
แม่นแม่น
ว่าในใด
ให้เราออก
แม่นแม่นเจ้าหน่อย
พอแล้วออกก่อนแล้ว
ก่อน
แล้วขอไม้หน่อยครับ
โดยขอบมกขอบใจหลาย
โดยโดย
ๆ เด้อ
เอาขอบใจหลายเด้อ
โดยคำคูณนูนขึ้นเด้
นะ
แล้วขี่แล้วออกก่อนแล้ว
อห่างมี
โดย
ถ่ายคลิปก็สิจะมาพอกินน้ำลังบ่พอ
เป็นดีเด้อ
โดยโดย
มาซอยลูกซอยหลานเลี้ยงร้านขับผ้าได้
<laughs> สาธุเนาะ มามันนี่เมื่อป้าได้มันนี่เด้อ
โดย โดยขอบมกขอบใจหลาย
มาสบายด
ๆ มาเถอะ
ี เว้ยตุ๊กเมื่อป้าก่อนสบายดี